เฮ้ยทุกคนพูดถึงเรื่องอาหารใช่ปะ เรื่องอาหาร หนูมีเรื่องจะพูดถึงเรื่องอาหาร แต่แป๊บหนึ่งนะ หนูกำลัง ต้องการผู้ช่วย ผู้ช่วยดูอยู่หรือเปล่าคะ ผู้ช่วยดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าดูไลฟ์อยู่ขึ้นมาหน่อย <laughs> ถ้าดูไลฟ์อยู่มาหน่อยค่ะ โอเคแล้วก็จะพูดต่อ ฟัง aespa หรือเปล่าคะ ฟังค่ะ พอเราไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายปีแล้วอยากลดหุ่นมีคำแนะนำโอ้โห ยากเลย นี่แบบตัวเองเอาไม่รอดเลยเอาจริง กินแค่แบบ คือถ้าหิวก็พยายามจะคิด ว่าแบบกินอะไรที่มัน เดี๋ยวมันไม่อ้วนอะไรเงี้ย กำลังขึ้นไปครับ <laughs> คุณผู้ช่วยตัวปลอมนี่ คุณไม่ใช่ผู้ช่วยเราอ่ะ คุณผู้ช่วยตัวปลอม พูดถึงเรื่องของกิน ก็คือช่วงนี้อยากจะบอกว่าไม่ชอบกินชาเขียวแล้วนะจ๊ะ ค่ะ ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ผู้ช่วยเรามาแล้วค่ะ เธอเป็นผู้ช่วยตัวปลอม ถ้าออกกำลังกายลดหุ่นมีป้าจะได้ไปดูช็อตละหล่อนี้ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู คือแบบหนูก็ดูใน Google แล้วก็แบบถ้าเราอยากลดขาแล้วก็แบบ search ว่าถ้าออกกำลังกายลดขาแค่นั้น <laughs> ก็คือพวกของกินใช่ปะ ก็คือตอนนี้ไม่ได้ชอบกินชาเขียวหรือโกโก้แล้ว แต่ชอบกินชากุหลาบ เพราะว่าอะไรก็ไม่ เพราะว่าแม่เคยกินครั้งหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนได้กินที่ร้านร้านหนึ่งแล้วก็รู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากติดชากุหลาบมากกว่าติดโกโก้หรือชาเขียว เพราะว่าโกโก้อะมันอาจจะทำให้แบบ มันเป็นของหวานถูกป่ะ มันจะแบบหวานมาก แล้วมันก็จะแบบอาจจะแบบ อ้วนมากอะไรอย่างนี้ ส่วนชาเขียวมันทำให้หนูนอนไม่หลับ เพราะหนูนอนไม่หลับอยู่แล้ว แล้วมันก็ทำให้หนูแบบ ตาแข็งเลยอะไรอย่างนี้ ส่วน ชากุหลาบก็ดี เพราะว่ามันอาจจะอ้วนเหมือนกัน มันเป็นของหวานถูกป่ะ แต่ว่ามันอาจจะแบบกินแล้วสบายใจ กินแล้วสบายใจ แล้วก็ทำให้แบบ ไม่ได้ทำให้แบบนอนดึกด้วย พันชอบกินอะไรสีเขียวเช่นผัก ผักก็ชอบกิน ไม่ถามพี่ซัดจังหรอเรื่องออกกำลังกาย คือหนูอะตอนไปงานจับมือหนูเคยถามพี่ซัดจังแล้ว เพราะว่าพี่ซัดจังอะเอวเล็กมาก แล้วก็ขาเล็กมาก แบบผอมมาก แบบ ผอมแบบหนูอยากแบบว่า อยากหุ่นจีงั้นบ้างแบบคำว่าหุ่นจีเก็ตว่า หนูก็เลยถามว่าพี่ซัดจังทำยังไงเหรอคะอะไรอย่างงี้ พี่ซัดจังบอกพี่ซัดจังไม่กินของหวาน <laughs> หนูก็แบบ อ๋อ ฉันกินของหวานเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ระวังเข้าห้องน้ำไม่ทันนะ ทำไมอ่ะ โอ้ทุกคนมีแต่คนบอกว่ากินชากุหลาบจะทำให้แบบว่าขับถ่ายคล่องเหรอ แต่หนูไม่ขับถ่ายเลยอ่ะ จริงๆ หนูไม่แบบไม่ขับถ่ายเลยอ่ะ